เกมภาพสมจริง แล้วก็ภาพสวยๆกันบ้างนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมภาพสวยภาพสมจริงอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะตัวเกมในคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำนะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าเกมเนี่ยมันกินสเปคพอสมควรนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ต้องมีสเปคมือถือที่ว่าจะดีหน่อยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิก การกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
Me, it's a tragedy. If I'm not rich, then I'm about to be. Uh, bro, wipe my ass with your salary. Running through your mind, burning calories. This what it's.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมในเครือของ Blade of God กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Blade of God X นั่นเองนะครับตัวเกมก็เปิดให้บริการกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์ Dark Souls นะครับก็คือเราเนี่ยจะมีหน้าที่ในการต่อสู้กับศัตรูแล้วก็ศัตรูเนี่ยมันจะมีความใหญ่มากมามากๆนะครับเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับตัวของศัตรูให้ได้ในการต่อสู้เนี่ยมันก็มีทั้งการ dash หลบทั้งการ parry ศัตรูรวมไปถึงการฟันจุดอ่อนของศัตรูก็ได้เหมือนกันแล้วก็จะมีเกจพลังงานในการใช้ในการโจมตีในแต่ละครั้งด้วยเหมือนกัน ตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเน้นไปทางการ combo ของการฟัน หรือว่า combo ของการใช้ตรงต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง skill เนี่ยมันค่อนข้างจะมีเยอะมากมาย ให้เราได้ไปสวมใส่กันด้วยนะครับตัวเกมบริการทั้ง พี ซี แล้วก็ตัวของมือถือนะครับเล่นได้นะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างสวยงามมากๆเลยมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะเพราะว่ากราฟิกค่อนข้างกินสเปคมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเรานี่ยังสามารถเล่นกับเพื่อนแบบเล่นกับบอทก็ได้นะครับเชิญเพื่อนมา ลง dungeon นะครับหรือว่าจะเป็นการ พี วี พี เล่นกับผู้เล่นก็ได้เช่นเดียวกัน เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวยิงปีศาจกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Devil's Purge นั่นเองนะครับสำหรับตัว Devil's Purge นะครับจะเป็นเกมแนวยิงที่จะบวกผสมแนว เอ อาร์ เข้าไปด้วยนะครับที่เราเนี่ยจะต้องนำกล้องมือถือของเราเนี่ยในการเล่นยิงปีศาจในโลกความเป็นจริงนะครับซึ่งปีศาจเนี่ยมันจะเกิดมาเรื่อยๆตาม map ที่เรา จะไปเดินหรือว่าตาม map ที่เราอยู่ แล้วก็ปีศาจตัวเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีปีศาจที่จะสามารถยิงไกลยิงใกล้โจมตีไกลโจมตีใกล้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีความ hardcore อยู่ในตัวอยู่แล้วนั่นเองนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจอีกตัวนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันวางรูปเกมให้เป็นแบบอยู่ในโลกเสมือนเลยนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ เกมรถกันบ้างนะครับสำหรับตัว Racing Kingdom นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมรถเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เปิดตัวบน store นอกมาก่อนนะครับตอนนี้ก็เปิดลงใน store ไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกมรถเกมนี้อาจจะไม่เหมือนเกมอื่น เพราะว่าตัวเกมรถเกมนี้อาจจะไม่ได้ขี่แบบ Open World หรือว่าขี่บนสนามที่มีโค้งมีอะไรนะครับเกมรถที่เน้นวัดความเร็วในการแข่งเลยนะครับเรามีเพียงหน้าที่ในการ กดเข้าเกียร์กับกดคันเร่ง กดเบรกเท่านั้นก็พอนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาน่าจะออกแบบมาในรูปแบบการดวล หนึ่งหนึ่ง นะครับ ว่าใครเนี่ยเร็วกว่าใคร แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเลือกรถได้หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในการเลือกรถที่มีหลากหลายรุ่นนั้นนะครับ ก็ยังสามารถตกแต่งปรับตัวถัง หรือว่าจะเป็นการปรับแต่งรุ่นรถได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ส่วนกราฟิกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ กราฟิกเป็นกราฟิกที่สวยงามมากๆ มือถือสเปคต่ำอาจจะ lag อาจจะหน่วงได้นะ เพราะว่ากราฟิกค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับ สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะ เกมแนวเนื้อเรื่องแล้วก็ผสมแนวจีบสาวกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Eternights สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ล่มสลายจากเหล่าเอเลี่ยนที่จะมาบุกโลกนั่นเองนะครับเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ที่นั่น แล้วก็ช่วยเหลือเหล่าสาวๆให้ได้นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเนื้อเรื่องด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราเลือกหญิงคนใดคนหนึ่งนะครับ มันก็จะมีผลต่อเนื้อเรื่องในอนาคตด้วย ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี cutscene เนื้อเรื่องให้เราได้ไปดูกันด้วย มีซับมีเสียงตัวละครพากย์ให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็มีการต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยนด้วยเหมือนกัน ภาพกราฟิกต้องบอกเลยว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็จะมีลูกเล่นอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะแผ่วพราวมากๆเลยนั่นเองนะครับ เกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันอีก อย่างเกมที่มีชื่อว่า Total War นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่เป็นการวางแผนการรบแบบสงครามในยุคสมัย เจ็ดสิบ แปดสิบ นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการทหารนะครับในประเทศต่างๆ เพื่อแย่งชิงอาณานิคม สมัยยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็เป็นช่วงแย่งชิงอาณานิคมกัน แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถเลือกฝ่ายได้มากถึง สิบสอง ฝ่ายเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบพูดระหว่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดในเรื่องของปืนในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเพื่อไปต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามได้ด้วย การต่อสู้ที่แบบบนดินบนน้ำบนเรือก็มีเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นหลายคนก็ได้ ตัวเกมนะครับก็จะมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตามฤดูด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีความสมจริงในระดับหนึ่งทั้งการวางแผนกลยุทธ์ทั้งการสั่งทหารหรือว่าทั้งการออกรบต่างๆ เขาทำออกมาได้ดีพอสมควร ตัวเกมเป็นเกมเสียตังค์นะ ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ ราคาจะไม่เท่ากันนะครับ iOS จะแพงกว่า Android เสมอนะครับ ก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองดูแล้วกันนะครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรนั่นเองนะฮะ เกมแนวสไตล์อนิเมะแล้วก็เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Genesis สอง นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะต้องดวลกับผู้เล่นในรูปแบบ สามสิบ versus สามสิบ ตัวเกมเนี่ยมันก็จะแบ่งฝั่งกันเลยนะครับมันจะเป็นเหมือนโลกคู่ขนานที่เราเนี่ยจะต้องสู้กันอยู่แล้วนะเราเนี่ยจะต้องลงไปอยู่ในโลกอันกว้างใหญ่แล้วก็ฟาร์มทรัพยากรต่างๆ เพื่อนำไอเทมเนี่ยมาอัปเกรดแก่ตัวละครนะครับตัวละครของเราเนี่ยยังสามารถสลับกันใช้ได้ด้วยมากถึง สี่ ตัวละครเลยนะครับแล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับขึ้นอยู่ผู้เล่นนะครับว่าจะเอาตัวละครไหนมาจัดทีมให้เหมาะสมนะครับตัวเกมนะครับมันก็จะมีชนเผ่าต่างๆด้วยนะฮะก็จะมีเผ่าเทพเผ่ามนุษย์ รวมไปถึงเผ่าเอลฟ์และเผ่าอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับอาวุธภายในตัวเกมนี้หลักๆ ตัวเกมมันอารมณ์แบบยังยุคสมัยใหม่อยู่นะครับก็จะมีทั้งดาบแล้วก็ทั้งปืนนะฮะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเกมแนว Simulator แล้วก็ผสมแนว Open World เข้าไปด้วยอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า City Police Duty Car Simulator นั่นเองนะครับหรือว่าเกมแนวจำลองสถานการณ์เป็นตำรวจที่เราเนี่ยจะต้องออกตรวจตรา แล้วก็จับกุมผู้ร้ายในเมืองใหญ่นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็น่าจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆ เรายังสามารถไปทำคดีจับผู้ร้ายหรือว่าจะขี่รถเล่นภายในเมืองก็ได้ เรายังสามารถซื้อปืนมาสู้กับคนร้ายได้ด้วยเหมือนกันสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เปิดใหม่กันบ้างอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า อาร์ เอฟ Online Next นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะเปิดบริการทั้งบนมือถือแล้วก็บน พี ซี นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะอยู่ในสงครามแบบหุ่นยนต์ผสมแนวไซไฟเข้าไปด้วยนะครับตัวเกมตอนนี้ยังไม่มีใน store ไทยมีเฉพาะใน store ฝั่งเกาหลีเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปเล่นกันได้หลักตัวเกมเนี่ยเล่นตามเนื้อเรื่องทั่วไปเลยเหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปก็คือเล่นตามเนื้อเรื่องทำภารกิจเก็บทรัพยากรอัปเกรดตัวละครตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถขี่หุ่นยนต์ได้ด้วยนะครับแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเราเนี่ยสามารถสวมใส่ให้แก่ตัวละครได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าทำออกมาได้เท่แล้วก็มีความอลังการการสร้างมากๆนะสำหรับธีมแนวสไตล์ไซไฟแบบนี้ ตัวเกมเนี่ยจะสามารถปรับมุมมองได้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามหรือว่าจะเป็นภาพมองมุมสูงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยทีเดียว เกมแนวขับรถบรรทุกกันบ้างนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมแนวขับรถบรรทุกน่าเล่นอยู่ในปีนี้นะครับเกมนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Global Truck Online นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเล่นในทั้งเป็นแบบโหมดออฟไลน์เล่นคนเดียวหรือว่าเป็นโหมดออนไลน์เล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมขับรถบรรทุกส่งของหรือว่าบรรทุกของไปในสถานที่ต่างๆ ตัวเกมเนี่ยก็น่าจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่น มากๆเพราะเราเนี่ยสามารถขี่รถชิวๆได้ แล้วว่าเราเนี่ยจะรับภารกิจแล้วก็ไปส่งของตามในสถานที่ต่างๆได้เช่นเดียวกันกราฟิกภายในเกมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับมือถือสเปคต่ำอาจจะมีกราฟิกที่ลดหลั่นลงไปอีกนะครับอาจจะไม่ได้สวยนะครับเป็นเกมที่ทำมาได้ดีพอสมควรสามารถลงรถไปถ่ายรูปได้ด้วยเช่นเดียวกันรถภายในเกมก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวขับรถอีกเกมหนึ่งนะครับที่ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วก็เล่นออฟไลน์ก็ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Dream Road Online นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสไตล์รถแข่งกันที่วัดความเร็วในถนนที่เป็นเส้นตรงแล้วก็เป็นแนวสไตล์แบบ drift ก็มีเหมือนกันขึ้นอยู่กับด่านที่เราเนี่ยจะสร้างในการเล่นนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีรถต่างๆที่เลือกได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอารถแบบไหนตกแต่งแบบไหนล้อโช้คประตูรวมไปถึงโครงรถก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะไปเลือกเล่นกันเองเลือกแต่งกันเองนะครับตัวเกมเนี่ยภาพกราฟิกค่อนข้างสวยนะมือถือสเปคต่ำอาจจะมีหน่วงมี lag บ้างนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กันบ้างแล้วก็เป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะกินสเปคโคตรๆนะครับเพราะว่าใช้ Unreal Engine ห้า ในการสร้างอย่างเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Legend of Ymir นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับตอนนี้ยังไม่เปิดใน store ไทยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับไปเล่นใน store ฝั่งเกาหลีได้นะครับเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่อยู่ในธีมแนวเทพเจ้าในสงคราม Ragnarok นั่นเองนะครับแล้วเราเนี่ยยังสามารถเลือกคลาสได้อยู่สี่คลาสตัวละครแล้วก็จะมีทักษะในการเลือกอีกเพิ่มเติมค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเลยนะครับภาพกราฟิกไม่ต้องพูดถึงนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับตัวเกมนะครับก็ยังมีระบบที่เยอะตามนะครับทั้งการ craft ของหาอาหารตีไอเทมหรือว่าอัปเกรดแล้วก็รวมไปถึงการสวมใส่ไอเทมให้แก่ตัวละครของเราก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังมีโหมด พี วี พี เล่นกับผู้เล่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะครับเกมหนึ่งที่เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ค่อนข้างมีกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆอย่างเกมที่มีชื่อว่า Journey of Moner นั่นเองนะครับสำหรับตัว Journey of Moner เนี่ยจะเป็นเกมเหมือนเกมภาคแยกจาก ไอ พี Lineage นั่นเองนะครับเกมนี้ก็ยังได้รับบทเป็นพระราชาที่ออกไปผจญภัยไปต่อสู้กับเหล่าร้ายเช่นเคยนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะมีความผสมแนว Idle อาร์ พี จี เข้าไปด้วยนะครับตัวละครของเราเนี่ยตีกับตัวของ monster เองนะครับเรามีเพียงหน้าที่ในการบังคับเดินไปเดินมาเท่านั้นก็พอหรือว่าเราเนี่ยจะกด auto ให้ เล่นตาม quest ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเรานี่ยังสวมใส่ไอเทมต่างที่ได้รับจาก monster ได้ด้วยเมื่อเราฆ่า monster ได้นั่นเองเราเนี่ยยังสามารถจัดทีมให้เหมาะสมกับตัวละครของเราได้ด้วยนะครับมันก็จะมีชนเผ่าต่างๆที่เราเนี่ยสามารถจัดทีมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิก cutscene ต่างๆก็ต้องบอกเลยว่าเป็นกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมอง มุมสูงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกมรถออฟโรดที่สมจริงอีกเกมหนึ่งนะครับอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Off-Road League Online นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าใน Play Store ยังไม่มีมีเฉพาะในฝั่ง iPhone หรือว่าฝั่ง iOS เท่านั้นนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวออฟโรดที่เราเนี่ยจะต้องขี่รถไปในแต่ละด่านให้ผ่านไปให้ได้ ซึ่งตัวเกมมันก็จะมีทั้งหมดที่เล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็สามารถเล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกันแล้วก็จะมีรถหลากหลายรถให้เราได้ไปเล่นกันด้วย แล้วก็แสงสีหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ หรือว่าดินต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะมีการกระเด็นไปติดรถ หรือว่าจะมีคลื่นบนดินด้วยเมื่อรถขี่ผ่านก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็ภาพกราฟิกค่อนข้างสวยตกแต่งรถได้ตามที่เราต้องการเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะฮะเกมยิงปืนที่มีภาพกราฟิกสวย แล้วก็เป็นเกม พี ซี ที่ลงให้มือถือกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Bright Memory Infinite นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมยิงปืนที่จะผสมดาบภายในตัวนะครับแล้วก็ตัวเกมมันจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับมี cutscene ที่สวยนะครับมีภาพที่สวยมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่คล้ายๆตัวของอารมณ์เกม Dark Souls หน่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะมีการ dash หลบการโจมตีด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะเป็นเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพลังเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในโลก แล้วเราเนี่ยได้ถูกส่งไปตรวจสอบในสถานที่ต่างๆ เพื่อศึกษาว่าพลังเหนือธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตรวจสอบต่างๆเนี่ยเราเนี่ยจะได้พบเจอกับเหล่าปีศาจต่างๆ ด้วยนะครับที่จะคอยคุ้มกันสถานที่เหล่านั้นอยู่ ตัวเกมนะครับเขาเนี่ยยังรับรองระบบ Joy Controller ด้วยนะครับรับรอง refresh rate มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยเครื่องไหนเล่นไหวก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะต้องบอกว่าค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดี กินสเปคโคตรๆเลยนะสำหรับตัวเกมนี้ เกมที่ต้องบอกว่าหลายคนก็รอคอยอยากให้มาลงมือถือตอนนี้ลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างเจ้าตัว Sniper Elite สี่ นั่นเองนะครับตอนนี้ลงในมือถือกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักเกม Sniper Elite สี่ เนี่ยจะเป็นเกมแนวลอบเร้นลอบฆ่าที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นพลสไนเปอร์ที่จะต้องสังหารศัตรูให้ได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีความพิเศษของตัวเกมอยู่ก็คือเมื่อเรายิงศัตรูเนี่ยมันก็จะมีภาพเอ็กซเรย์ให้เราได้เห็นเลยว่ากระสุนเนี่ยไปโดนจุดไหนของร่างกาย แล้วก็จุดไหนของอวัยวะส่วนไหนด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ ตัวเกมนี้นะครับก็มีอาวุธปืนให้เราได้เลือกเล่นกันนะปืนหลักก็จะเป็นสไนเปอร์ปืนรองจะเป็นปืนกลเบาแล้วก็มีปืนสั้นให้เราได้พกพากันด้วย แล้วก็รูปแบบการเล่นของตัวเกมจะเป็นรูปแบบแบบ Open World ได้เดินเล่น หรือว่าเดินชิวๆได้เหมือนกัน กราฟิกค่อนข้างที่สวยมี cutscene มีเนื้อเรื่องให้เราได้ดูกันด้วยเหมือน พี ซี เป๊ะๆเลยนะครับภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ สาม นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับแต่ว่าตัวเกมมีเฉพาะในฝั่ง iOS เท่านั้นนะครับในตอนนี้นะก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมแนวภาพสมจริง ภาพสวยๆนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม